ไหน ตัวไหนคลอดอ่ะ
มันเด้น้อยๆนั่นนี่หั่น
ตัวแม่เบิดตีนะ
เออ
เพียงไหนวะ
บ่ได้ตัวผู้แล้วเฮ็ดจั่งใดคั่น
ไปบอกเพื่อนเนาะ
มันแต่ตัวแม่เอออย่าเหยียบมันเด้อนี่
ไหนใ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 นนั่นเตะ
นี่นี่
ดิ
เนี่ยกำลังออกในบ่น้องมันเต็มเลยนะลูกมันน่ะ
ในโลกอ่ะ
นี่
โลกเป็นยังไงอ่ะ
คือโรคแมวเนี่ย
เอามาให้หมูสิ อุ๊ย นั่นลกหนู อันนั้นลกหนูนะคะทุกคน เอามาออกมาให้หมู
ห้า ห้าตัวบ่ให้แม่มันกิน แม่มันกินบ่วะ
อ๋อ พวกนั้นอ่ะ เป็นตัวน้อยใช่ไหม
เออมันต้องออกมือนี่
ไอไอหนูหนูครับ เป็นมันมีแต่ตัวเมียครับ หนูมันมีแต่ตัวเมีย
อ้าวเหรอคะ
ครับ พี่ไปหาซื้อได้ไหมหรือว่ารอเนี่ยมันออกมาอีกตั้งหกตัวน่ะ
งั้นเอาถ้าเกิดเอาเอาแค่ตัวเดียวก่อนแล้วค่อยรอตัวผู้อีกตัวหนึงได้ไหมคะ
หนูอะครับ
หนู
อ๋อหนู
ใช่ครับมันไม่ใช่หมู
หนูหรือหมูคะ
หนูหนู
อ๋อหนู
ครับ
มีแต่ตัวเมียหมดเลย
ครับ พี่ไปอยู่ที่นั่นมีร้านขายสัตว์ไหมครับ พี่ไปหาซื้อก็ได้แต่หมูอ่ะผมขอจับ
ออกออกมาคือตัวใหญ่แท้
แต่หมูอ่ะผมขอจับที่แม่ไหมเนี่ยตอน
แต่ซ้ำนี่แหละ มันต้องออกเด่น
ป้าตัวบักใหญ่
มันกินข้าวอ่ะ
นี่แหละ
อันนั้นเพิ่งเพิ่งเพิ่งคลอดนะทุกคนแต่ว่าตัวใหญ่แล้ว
เพราะว่าเนี่ย
คลอดไม่นานเนี่ยบ่ฮอดชั่วโมงดอก
มันก็แข็งแรงอยู่นะพี่เปิดกล้องดูก็ได้
ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยค่ะ แต่ว่าตัวใหญ่แล้ว
หวังวิ่งอย่างเร็วเลยเนี่ยแม่มัน
แม่มันตัวไหนบุญ
มานี่มานี่มาพาลูกมานี่ดิ
นั่นละตัวแม่น่ะนะ
เอามา
เมื่อก่อนอ้วนๆอู้ไม่งั้นก็ตัวนี้นี่เห็นไหมกำลังนอนอยู่เนี่ย
ฮะ คืออยู่นี่
นู่นนะครับ
แม่นอยู่น่ะเปื้อนๆน่ะเนี่ยแม่มันน่ะ
เหนื่อยๆเออ เหนื่อยๆนั่นแหละ
แม่มัน
เสียดายไม่เห็นตอนคลอดเนาะ
โอ้โหไม่ลูก มันไม่ใหญ่ครับเนี่ยประมาณถึงประมาณหัวเข่าผมเนี่ยเนี่ยถึงหัวเข่าผม
เอาเอาหนูมาจากตัวเนี่ย
ไม่ครับเนี่ยมันก็อยู่เนี่ยอยู่กับผม
ตัวน้อยนะเอามาจากตัวหน่อย เออ ตัวนั้นแหละ
ได้ครับไม่เป็นไรครับ
หนู นี่ออกใหม่นะจ๊ะทุกคน อายุประมาณสิบห้านาที
เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยมันมันออกใหม่เมื่อกี้น่ะหกตัวหนูอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อนี่ไง รุ่นเนี้ยออกมามันออกมาเป็นตัวแบบนี้เลยนะ ไม่ใช่แบบเป็นหนูแดงๆนะ
อ๋อ
ครับ มันจะออกมาเป็นตัวแบบนี้มิ
แล้วออก
อะไรนะครับ
ออกมาอย่างนี้มันมันใช้เวลานานไหมคะพี่แยก
ผมไม่ได้แยกเลยนะ ผมก็ปล่อยมันเลย เนี่ยไอ้รุ่นนั้นนะที่จะเอาไปนู่นน่ะ เดี๋ยว
เอาถาดไหนคะ?